สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ผีเดินหน้าล่ากองกลางต่อหลังปิดดิวฮอยลุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ความสำคัญกับตำแหน่งมิดฟิลด์เป็นลำดับถัดไป หลังคว้าตัวราสมุสฮอยลุนมาจากอตาลันตาในราคา เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์กองหน้าเดนมาร์กกลายเป็นการเซ็นสัญญาคนที่ สาม ในซัมเมอร์นี้หลังการมาถึงของเมสันเมาท์ในราคา หกสิบ ล้านปอนด์และอองเดโอนาน่าด้วยราคา สี่สิบสาม ล้านปอนด์ทีมของเทนฮักจะไม่หยุดเพียงเท่านี้โดยผีแดงยังต้องการจะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์เพิ่มอีกคนก่อนตลาดปิด อัมราบัตของฟิออเรนติน่าเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นผลมาจากการโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขากับทีมชาติโมร็อกโกในฟุตบอลโลก ผู้เล่นอีกคนในลิสต์ของเขาก็คืออามาดูโอนาน่าของเอเวอร์ตันแต่ดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมมีค่าตัวที่แพงเกินไป ส่วนสัญญาของอัมราบัตกับฟิออเรนติน่าจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าและเชื่อว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีพร้อมย้ายทีมได้ในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ผีแดงกำลังระดมทุนสำหรับการเสริมทัพโดยอนาคตของกองกลางหลายคนในปัจจุบันยังอยู่ในความสงสัย ดอนนี่ ฟันเดอเบกกำลังคุยถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปเล่นกับเรอัลโซซิดัดส่วนเวสต์แฮมก็สนใจสกอตต์แม็กโทมิเนขณะที่ฟูแล่มก็อยากได้เฟร็ด นี่ก็เป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของมันต้องมีนะ